ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงเป็นหุ่นยนต์แต่ทำไมคุณถึงมีอารมณ์ด้วยล่ะ ผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกัน หมอ แอล จี ที ไม่ได้จับตาดูลูกศิษย์ประจำของผม ปล่อยให้ผ่านไปเถอะ และบางอย่างแปลกๆก็เกิดขึ้น ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่คือปัญหาหรือข้อดีกันแน่นะ รีบหน่อยนะ มีงานต้องทำแล้ว คุณทำให้ฉันผิดหวัง แกมันไร้ประโยชน์ อย่าตามท่านมานะ
Kv สี่สี่ นายมันทำอะไรที่นี่
มันน่าสนใจดี เห็นโชคชะตาของคุณมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรนะ
แต่นาย
ที่ผ่านมาผมจะเป็นเหมือนคุณมาตลอดเลยนะ
ฉันขอโทษ
แต่คุณทำผมผิดหวัง
เควี คุณกำลังคุณหายอยู่นะ Kv สี่สี่คือใครเหรอ
หาย โกเลฟนี่ที่สุดนะครับสูง
โอ้ไม่ว่าว่าว่าไม่อย่าพิเคราะห์สิฉันจะพานายออกไปจากที่นี่ได้ไรเพื่อนสิเพื่อน